จัดหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ กับ Isuzu D-Max โฟร์ Wheel มาให้อีกแล้วจ้า ใครที่กำลังมองหารถเข้าไร่เข้าสวนน้องแป๊บจัดปี สองพันยี่สิบสาม กับสีเทาแลมโบ สีหายากมาให้เลือก แต่งหล่อจัดเต็มมาให้ของแต่งมูลค่าครึ่งแสน ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กออฟโรดคิ้วล้อ บันไดข้างและกันชนหลังแต่งออฟโรดสภาพสวยๆ ปีใหม่ ใครที่กำลังมองหารถหัวเดี่ยวสภาพสวย มาจัดไปได้เลยแป๊บมีให้เลือกหลายคัน เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอเจอน้องแป๊บอีกแล้วนะคะ ศูนย์รวมรถตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ วันนี้จัดตัวเด็ดมาให้ลูกค้าเลือกอีกเยอะแยะมากมายได้สีเทาแลมโบ ตัว All New เครื่อง สามพัน หัวเดี่ยว โฟร์ wheel แต่งจัดเต็มมาให้พร้อมลุยสายลุยแต่งออฟโรดไม่ควรพลาดวันนี้แป๊บจัดมาให้ตัวตึงหลายคันให้เลือก และที่สำคัญได้ตัวหน้าใหม่ ประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถง่ายพร้อมเข้าไร่เข้าสวนพร้อมลุย จัดมาเลยนะคะเลขไมล์หนึ่งหมื่นเท่านั้นลูกค้าคะแต่งสวยๆ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถกันเลย ใครชื่นชอบคันไหน สามารถจับจองมาได้ประวัติดีฟรีดาวน์กับโปรโมชั่นขับฟรียาวไปอีก เก้าสิบ วันดอกเบี้ยสุดพิเศษ เดี๋ยวตามมาชมตัวรถกันเลยค่ะ
และนี่ก็คือตัวเด็ดตัวโดนที่ใครๆกำลังมองหาเลยสำหรับขวัญใจ Isuzu D-Max นะคะตัวขายดี และเป็นสีที่หายากนานทีจะมีเข้ามาวันนี้แป๊บจัดมาให้เลือกตรงนี้กันแล้วนะใครที่อยากจะได้รถเข้าไร่เข้าสวน เป็นหัวเดี่ยว โฟร์ wheel กับ Isuzu D-Max Spark เครื่อง สามจุดศูนย์ เป็นตัว All New ตัวเด็ดของเราปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สาม คันมีมาให้เลือกนะคะ สภาพสวยงามมาก แต่งออฟโรดแต่งจัดเต็มมาให้นะคะ ทุกๆคันเราแต่งมาให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อนะคะออฟโรดคิ้วล้อบันไดข้างและกันชนด้านหลัง เดี๋ยวตามมาชมสภาพตัวรถคันแรกกันก่อนเลยนะจ๊ะอ่ะมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะจัดสีเทาแลมโบมาให้ตัว All New โฉมหน้าใหม่มาให้ นี่เลยกระจังหน้าของตัวรถนะคะเป็นกระจังหน้าเดิมๆนะคะสีดำตัดกับสีตัวรถนะจ๊ะนี่ไฟหน้าแฮโลเจนสวยๆนี้มาพร้อมกับนี่เลยนะคะไฟเลี้ยวด้านล่าง ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอก แต่ถ้าใครอยากใส่ไฟตัดหมอกก็สามารถคุยรายละเอียดกับน้องแป๊บได้เลย ตัวนี้ได้ในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กแฮมเมอร์สวยๆแบบนี้เลย ตัวยางดอกหนา ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นล้อแม็กลายแฮมเมอร์ เป็นล้อแม็กออฟโรดนะ ร่องลึกดอกหนาปี สองพันยี่สิบสี่ ยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ใครที่ต้องการตัวนี้นะ จัดคิ้วล้อมาให้ด้วย หล่อๆทั้งสี่ล้อไปเลย จัดเต็ม ตัวนี้ได้เครื่อง สามพัน นะจ๊ะ บันไดข้างแป๊บก็ปรุงแต่งมาให้ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้จ้ะคุณลูกค้าขาได้ในส่วนของกระจกเดิมนะคะ จากศูนย์กันไปเลย ตัวนี้เดี๋ยวมาดูความเดิมของตัวรถ รถสวยรถเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายกันแบบทุกจุด ใครที่ต้องการรถทำงานสภาพสวยๆ คุณภาพเกรด A มาที่นี่ปั๊บจัดให้มีให้เลือกหลายคัน มาดูในส่วนของตัว ด้านหลังกันบ้างนะคะกระบะตัวรถนะคะเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดให้เห็นว่ารถเดิมสีเดิมข้อฟังสีเบาบางเป็นสีเทาแลมโบตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สี่คูณสี่ มาพร้อม diff lock แล้วสำหรับตัวใหม่ๆ ตกแต่งอะไรมาให้อีกบ้างสำหรับด้านหลังน้องแป๊บปรุงแต่งมาให้กันชนด้านหลังแต่งออฟโรดมาให้ตัวนี้ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ สามารถใช้งานปกติได้หมดเลยนะจ๊ะ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดมีแม็กไลเนอร์มาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหลัง ด้านล่างของเรานะคะ ตัวรถสวยเดิมมียางอะไหล่ยางสแปร์มาให้พร้อม ช่วงล่างคือใหม่กิ๊บมากๆ สภาพรถคือเดิมๆเลยตัวนี้ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งใครที่ต้องการรถเข้าไร่เข้าสวนตัวนี้แต่งจัดเต็มมาให้แล้วนะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาดูสภาพภายในของตัวรถกันก่อนเลยตัวนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า สภาพภายในสวยใหม่กิ๊บมากๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเลย สภาพเดิมๆใครที่ต้องการนะคะ ตัวนี้จัดมาให้แล้ว สีเทาแลมโบ สีสวยๆ มีในส่วนของนี่เลยนะคะ คิว อาร์ code นะคะ ตัวนี้มอกตรวจเช็คได้ เป็นเบาะหนังเดิมๆเลย ตัวนี้เบาะหนังแบบใหม่นะคะ หกสิบ สี่สิบ เขาออกแบบมาให้กว้างๆ ใหญ่ๆ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ตัวนี้จัดเต็มมาให้เลขไมล์แค่ เลขไมล์แค่เท่าไหร่ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้น เลขไมล์น้อยมากๆเลยนะจ๊ะ แอร์เย็นเพลงเพราะตัวนี้ เครื่องเล่นต่างๆก็สามารถใช้งานได้ ยู เอส บี มีมาให้ ช่องเสียบหูฟังมีมาให้ ช่องใส่ ซี ดี มีมาให้ เก๊ะใส่ของมีมาให้ครบ ตัวนี้นะคะได้แอร์แบบอนาล็อกนะจ๊ะ มี สี่คูณสี่ นะคะ ปรับได้เลยอยากได้โหมดขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อนะคะ ตัว high ตัว low มีมาให้ สี่คูณสี่ diff lock ก็มีมาให้แล้วสำหรับคันนี้ มาพร้อมกับเกียร์ manual หก speed ใช้งานได้ง่าย เก๊ะเก็บของด้านหน้ามีมาให้ เดี๋ยวมาดูด้านบนนะคะ ด้านบนสภาพสวยๆตัวนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของคำแนะนำตรงนี้การใช้นะคะ ตัวปรับโฟวินนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อลูกค้าสามารถดูด้านบนได้เลยนะจ๊ะ ไฟต่างๆนะคะ ด้านบนฝ้าเพดานด้านบนสวยสะอาดสะอ้าน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ใครที่ต้องการนะคะ เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันเลย ตัวนี้เป็นตัว All New เครื่อง สามพัน แรงดีไม่มีตกนะคะ สองพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ตัวนี้ให้กำลังนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยจากคุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวมาชมสภาพห้องเครื่องกันนะคะ สำหรับคันนี้ได้ห้องเครื่องสภาพเดิมๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ขาหน้าเดิมฝากระโปรงเดิม ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุด กลมกิ๊กไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว ตัวน็อตต่างๆ ก่อนออกรถเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้ด้วย สอง ครั้ง สองหมื่น กิโล เช็คหม้อแบตเตอรี่มาให้พร้อมก่อนออกรถอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ใครที่ต้องการรถสวยๆ หัวน็อตเดิม คานเดิมตัวนี้นะคะ ดูห้องเครื่องเป็นหลักเป็นหัวใจหลักตัวนี้นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม นะคะ ขีด ที ซี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม เป็นปีใหม่รถมือเดียวนะคะ รถมือเดียว รถสวยงามมาก และเป็นรถปีเดียวด้วย เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคกันอีกครั้งสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max Spark เครื่อง สามจุดศูนย์ เอส ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์เพียง สองหมื่น เท่านั้นนะคะ กับคันนี้ราคาตัวน้องเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ ได้ในส่วนของสีเทาแลมโบสวยๆ แต่งหล่อจัดเต็มมาให้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมอีกคันหนึ่งสำหรับใครที่อยากจะได้อีกคันหนึ่งน้องแป๊บก็มีมาให้เลือกหลายคันอย่างที่บอกนะคะ เป็นตัว All New ปี สองพันยี่สิบสาม เช่นเดียวกัน กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าพลิกโลกกระจังหน้าใหม่สีตัวรถเดิมโรงงานนะคะ ไฟหน้าใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าวเป็นไฟหน้าแฮโลเจนกระจังหน้าใหม่ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวมาพร้อม ตัวนี้แต่งหล่อมาให้ด้วยล้อแม็กแฮมเมอร์เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ได้ยางปีใหม่ด้วย ปี สองพันยี่สิบสี่ ดอกยางหนาร่องลึก เป็นล้อแม็กออฟโรดนะคะ ตัวนี้ได้ยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ตัวนี้คิ้วล้อมีมาให้หล่อๆทั้งสี่ล้อ สภาพสวยตัวนี้มีไฟเลี้ยวที่กระพุ้งแก้มเป็นเครื่อง สามพัน มีในส่วนของคิ้วกันสาดมาให้พร้อม ตัวนี้จะได้ในส่วนของบันไดข้างมาให้เหมือนกันเลยเคาะฟังสีเบาบางสวยงามมาก แม็กไลเนอร์มีมาให้ครบ ตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ diff lock ล้อยางปีใหม่ทั้งสี่ล้อ ล้อยางปีใหม่ทั้งสี่ล้อเป็นล้อแม็กออฟโรด ด้านหลังกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้กันชนด้านหลังน้องแป๊บก็ปรุงแต่งมาให้กันชนหลังแต่งออฟโรดตัวนี้นะจ๊ะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลย ที่สำคัญนะคะ ตัวน็อตเดิม ในส่วนของเม็ดอาร์คกลสวยเรียงรายทุกจุด เดี๋ยวมาดูช่วงล่างตัวนี้ ยางสแปร์มีมาให้ช่วงล่างสวยๆกิ๊บๆกันมาเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ของตกแต่งก็มีมาให้ครบเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูสภาพภายในของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้ ภายในนะคะ ตัวรถก็ได้ในส่วนของภายในระบบไฟฟ้ากระจกปรับไฟฟ้า เดี๋ยวมาดูตัวเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ เลขไมล์นะคะอยู่เพียงแค่ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าใช้งานได้น้อย พวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ฟังก์ชันต่างๆใช้งานได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องเสียบหูฟังนะจ๊ะ มีช่องใส่ของด้วย แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์ปรับแบบอนาล็อกได้เลยนะคะ คันนี้แป๊บทดลองขับมาแล้ว แอร์เย็นฉ่ำแน่นอน มีปุ่มปรับ โฟร์ wheel มาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้อยากจะปรับแบบ สอง เอส สี่ เอช หรือว่า สี่ แอล มีมาให้ ตัวนี้ตัวใหม่แล้วเขาจะมี สี่คูณสี่ diff lock มาให้แล้วด้วย เป็นเกียร์ manual หก speed สภาพพร้อมใช้งาน ตัวเบาะนะคะต่างๆก็คือสวยกริบไม่มีรอยฉีกรอยขาดเป็นเบาะสีดำสวยๆนะคะ ออกแบบมา หกสิบ สี่สิบ กว้างๆ นั่งได้ประมาณ สองถึงสาม ท่านได้เลย เดี๋ยวมาดูสภาพด้านบนของตัวรถกันบ้างนะคะ ฝ้าด้านบนต่างๆ ใหม่กริบ ไฟต่างๆ สามารถใช้งานได้ ตัวนี้จะมีคำแนะนำนะคะในการใช้ขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ ล้อมาให้ดูแบบรายละเอียดนะคะ เป็นคู่มือการใช้รถลูกค้าสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ว่าเราขับปกติต้องใช้แบบ สอง เอส หรือว่า สี่ เอส สี่ แอล นะคะ ตรงนี้มันจะบอกเขียนรายละเอียดมาให้ ด้านบนต่างๆนะคะ เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้ามีมาให้ครบ ช่องเก็บของมีมาให้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของสภาพตัวรถเดิมๆกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดเลย ซ้ายขวาหน้าหลังมีมาให้เห็นแบบเด่นชัด ประแจแม่แรงด้านหลังมีมาให้พร้อมนะจ๊ะ สภาพสวยงามมากสำหรับคันนี้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้าง คันนี้นะคะก็ได้ปี สองพันยี่สิบสาม สภาพสวยๆ เป็นสีเทาแลมโบ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันก่อนนะคะ สภาพห้องเครื่องสวยเดิมโรงงาน คานหน้าเดิม ฝากระโปรงเดิม มีแผงกันความร้อนมาให้ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดหัวน็อตไม่มีรอยขยับขับเคลื่อนตัวนี้ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้ม หัวน็อตต่างๆ ซีลเดิมนะคะ เม็ดอาร์ค อาร์คแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดตัวนี้นะคะ ก็ได้เครื่องยนต์ใหม่ รหัสเครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ นะคะ แบตเตอรี่เราดูให้ สภาพห้องเครื่องสวยนี่เลย เดี๋ยวแป๊บจะมา ย้ำสเปคกันอีกครั้งนะคะสำหรับคันนี้เป็น Isuzu D-Max หัวเดี่ยว โฟร์ wheel เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบสาม กับค่าตัวน้องเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แต่งจัดเต็มมาให้เช่นเดียวกัน มีให้เลือกอย่างที่ป้าบอกนะคะ สามสี สามคันและปีใหม่มาก เดี๋ยวมาดูอีกคันนึง คันนี้ก็เป็นหัวเดี่ยว โฟร์ wheel สีเทาแลมโบเครื่อง สามพัน สวยหล่อโฉมหน้าใหม่โฉมหน้าป้ายแดง ไฟหน้าใสกิ๊กไม่มีรอยแตกรอยร้าว กระจังหน้าเดิม โรงงานสวยๆ กิ๊บๆแบบนี้เลย ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้เช่นเดียวกันนี่ ตัวแม็กซุดนะคะ ตัวนี้สวยๆเลย สภาพสวยยางปีใหม่ดอกยางหนา ออฟโรดเป็นยางออฟโรดสภาพพร้อมใช้งานสำหรับตัวนี้ได้ยาง สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ตัวนี้ได้ยางปีใหม่เช่นเดียวกันปี สองพันยี่สิบสี่ คิ้วล้อหล่อๆแต่งมาให้ทั้งสี่ล้อคันนี้เป็นเครื่อง สามพัน เช่นเดียวกันเป็นสีเทาแลมโบสีเดิมสีสวย เป็นสีหายากตัวนี้เลขไมล์ หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น บันไดข้างนะไปก็แต่งมาให้ฟรีนะคะ บันไดข้างตกแต่งมาให้ฟรีล้อก็แต่งมาให้ ตัวนี้ได้โฉมหน้าหล่อโฉมหน้าใหม่คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ สภาพสวยเดิมเบามือจับสีดำ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันบ้างสำหรับคันนี้ นี่เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดกันไปเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะใครที่สนใจคันนี้บอกได้เลยว่ารถสวยเดิม ปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพสวยเดิมมาก ตัวนี้ได้สีใหม่สีเทาแลมโบ สำหรับด้านข้างของตัวรถก็เช่นเดียวกัน ตัวนี้เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดนะคะ เป็นสีเทาแลมโบสวยๆ เครื่องยนต์ดีเซล ล้อหลังก็เป็นล้อแม็กออฟโรดนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเดียวกัน เราแต่งมาให้ทั้งสี่ล้อลูกค้าไม่ต้องออกงบเพิ่มตัวนี้ สำหรับตัวใหม่ของ D-Max นะคะ สี่คูณสี่ ตัวนี้ก็จะมีดิฟล็อกมาให้แล้วสำหรับตัวปีใหม่ๆขึ้นมานะคะ ด้านหลังนะคะก็ปรุงแต่งมาให้พร้อมด้วยกันชนด้านหลังแต่งออฟโรดมาให้ ตัวนี้สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ด้านหลังไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้แบบปกติเราเช็ครถให้ก่อนออกรถ ด้านหลังฝากระโปรงด้านหลังมีเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดแม็กไลเนอร์มีมาให้สภาพพร้อมใช้งาน เดี๋ยวมาดูสภาพอีกฝั่งหนึ่งสำหรับคันนี้สวยเดิม เคาะฟังสีเบาบางหน้าสีสวย สีใหม่ นานทีจะมีเข้ามาและเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ คิ้วกันสาดหล่อๆมีมาให้แผงประตู สีดำสวยๆ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกข้างปรับไฟฟ้ามาให้พร้อม เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์คอีกฝั่งหนึ่งนะคะสำหรับฝั่งคนขับนี่เลย เม็ดอาร์คกลมสวยเดิมเรียงรายทุกจุดให้เห็นกันจะๆกันเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถที่เสรีไทยได้รถสวยรถดีและมีคุณภาพสำหรับคันนี้มาดูเลขไมล์กันก่อนเลย ใครที่กำลังมองหาเลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่น กิโลน้องป๊าก็มีมาให้ คันนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่ง พันสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สภาพสวยไมล์น้อยด้วย มี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้า ฟังก์ชันต่างๆ สามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ช่องใส่ ซี ดี ต่างๆ ช่องเสียบ เอ ยู เอส นะคะ มีมาให้พร้อม คันนี้แอร์เย็นเพลงเพราะที่สำคัญตัวนี้อย่างที่บอกนะคะ มี สี่คูณสี่ Diff Lock มาให้พร้อม ปุ่มปรับ โฟร์ wheel มีมาให้ และในส่วนของตัวเกียร์เป็นเกียร์ manual หก speed สภาพพร้อมใช้งาน แม่แรงประแจต่างๆ มีมาให้ คันนี้นะคะ ก็ได้รูปทรงภายนอกภายในใหม่กริบสภาพสวยๆ ฝ้าด้านบนต่างๆ ถุงยังไม่ได้แกะนะคะ ไฟต่างๆ ก็สามารถใช้งานได้เลย ตัวนี้ให้ไปเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับภายในตัวรถ เบาะต่างๆ เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆ มาพร้อมกุญแจมีมาให้นะคะ ทั้งสองดอกเลยสำหรับคันนี้ เดี๋ยวแป๊บพามาชมสภาพห้องเครื่องของตัวรถกันบ้างสำหรับคันนี้ เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ ตัวนี้แรงดีสภาพสวยมาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้เครื่องยนต์ใหม่ เดี๋ยวมาชมสภาพห้องเครื่องกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้คานเดิมๆ สภาพสวยฝากระโปรงเดิม นี่เลยเม็ดอาร์คกลมสวยเรียงรายทุกจุดซ้ายขวากลมกิ๊กไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยว แผงกันความร้อนมีมาให้ หัวน็อตเดิม เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ดีเซลก่อนออกรถเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้จัดโปรโมชั่นมาให้จุกๆสำหรับเดือนนี้ นี่เลยอาร์ตแต้มสีมีมาให้เห็นแบบเด่นชัดแบตเตอรี่ก่อนออกรถเรามีมาให้ เช็คมาให้ ตัวนี้ได้เครื่องยนต์ สี่ เจ เจ สาม ที ซี เอ็กซ์ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะคะ ใครที่ต้องการหัวเดี่ยว โฟร์ wheel สีเทาแลมโบไม่แป๊บจัดมาให้เลือกหลายคันเลขไมล์หนึ่งหมื่นสองหมื่นมีมาให้ครบและแต่งมาให้ชุดแต่งมูลค่าครึ่งแสนไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กออฟโรดคิ้วล้อบันไดข้าง หรือจะเป็นการชนด้านหลังแต่งออฟโรดสภาพสวยและได้สีเทาแลมโบสีหายากด้วย ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มแน่นอนลูกค้ามาจัดที่นี่นะแป๊บมีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคคันนี้นะคะ Isuzu D-Max Spark เครื่อง สามพัน ปี สองพันยี่สิบสาม ในราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากพร้อมลุยเข้าไร่เข้าสวนไปได้หมดทุกที่นะคะ หรือลูกค้าจะใช้ขับนะคะ ในตัวเมืองก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะเรามีปุ่มปรับ โฟร์ wheel ขับ สอง ขับ สี่ มีมาให้ ถนนกันดารถนนลาดชันก็ใช้งานได้หมด ตัวนี้ออกรถง่ายเอกสารไม่ยุ่งยากมาจัดไปได้เลย เดี๋ยวแป๊บมาบอกโปรโมชั่นกันอีกครั้งนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถหัวเดี่ยว โฟร์ wheel ที่แป๊บพามาชมวันนี้มีให้เลือกหลายคัน และเป็นสีเทาแลมโบสีหายากสภาพสวยๆ แต่งมาให้ครบของแต่งมูลค่าครึ่งแสน เป็นสีหายากสีเทาแลมโบสวยๆ โคตรเท่ชุดแต่งของแต่งนะคะ จัดเต็มมาให้ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กออฟโรด คิ้วล้อบันไดข้างและกันชนด้านหลังแต่งมาให้ครบเลขไมล์น้อยปีใหม่ สภาพหล่อๆ พร้อมเข้าไร่เข้าสวนใครที่สนใจหัวเดี่ยว โฟร์ wheel รีบมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันได้เลย สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นอื่นๆนะคะน้องแป๊บจัดโปรมาให้ จองเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น รับส่วนลดทันที ดูคลิปนี้มาส่วนลดอีก ห้าพัน บาท ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลมาพร้อมกับบัตร เอส อาร์ ที Family Card นะคะฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานจะโปรโมชั่นจัดมาให้อีกเพียบใครที่สนใจก็สามารถติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 สนใจรถหัวเดี่ยว โฟร์ wheel ก็สามารถติดต่อน้องแป๊บมาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้น้องแป๊บด้วยนะคะ